เฮ้ยมึงก็ยิงดิศัตรูอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ เอ้ามันเป็นปืน burst เหรอ
ไม่มันต้องปรับ
โอ้จบแล้ว มี snipe ด้วย แตกแตก อุ้ยกูโดนยิงว่ะกูโดนยิงว่ะ มาดูเซตนี้กันครับผมนี่ฮะเครื่องพร้อมจอพร้อมใช้งานเลยนะครับจบไปในงบ 24,590 บาทแต่ไม่เอาจอไม่เป็นไรนะตัดจอทิ้งไปแค่เครื่องอย่างเดียวเนี่ยเหลือเพียง 18,990 บาทเท่านั้นครับเครื่องนี้ครับมาพร้อมกับเคส IT Sonar Diamond ยอดฮิตตลอดกาลครับพัดลมหน้า3ตัวล่าง2ตัวหลัง1ตัวแบบนี้พัดลมในเครื่องนี้6ตัวนะครับ มาพร้อมกับ CPU ครับ Ryzen 5 4600G ครับ6 Core 12 thread นะครับเทอร์โบ 4.2 GHz การ์ดจอมี on board Vega 7 ด้วยนะครับแล้วก็แรมเป็น Viper 16 GB DDR4 bus 3200 Viper Gaming นั่นเองนะครับ M.2 NVMe ครับ256 GB มาพร้อมกับการ์ดจอครับ โอ้ยรถติดการ์ดจอฮะตัวนี้เป็น GTX 1660 Ti 6 GB GDDR6 ครับแล้วก็ Power Supply ครับ Xigmatek 600 วัตต์ครับ ตามนี้เลยนะครับจบเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน3ปีฟังหน้าดีๆยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ2ประกันร้านให้3เดือน นะครับ 18,990 มันไม่ได้อยู่แล้วนะที่เป็นการ์ดจอมือ1แต่นอกนั้นนะของใหม่หมดการ์ดจอมือ2อย่างเดียวที่ประกันร้าน3เดือนนะครับอ่ะตามนี้ส่วนตัวจอนะครับถ้าใครเอาจอด้วยนะครับก็จะจบอยู่ที่ 24,590 ครับจอเป็นจอโค้ง MSI 24 นิ้ว Full HD ครับ 75 Hz 1920 x 1080 สั่งเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ดแผ่นรองเมาส์แบบยาวจาก Navo Suita ตามนี้โคตรสวยโคตรลื่นนะลื่นจริงครับเครื่องนี้ใครที่แบบสายแบบ save งบอะไรเงี้ยนะผมแนะนำเลยครับเครื่องนี้ 18,990 เท่านั้นถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องการ์ดจอเป็นมือ2แต่ว่าเราคัดสภาพอยู่แล้วนะครับไม่ว่ามือ2มันจะใช้งานมายังไงเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าก่อนที่เราจะขายลูกค้าเนี่ยเราต้องเช็คสภาพให้ชัดเจนนะครับถ้ามีความร้อนก็ต้องแบบดูซิลิโคนว่าแห้งไหมเราก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่สปาการ์ดให้ใหม่ทั้งหมดนะครับดังนั้นแล้วการ์ดมือ2ร้านเราสบายใจหายห่วงครับฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการเปิดโปรแกรมจำลองหลายๆจอหรือว่าจะเป็นการเล่นเกมอันนี้ก็เป็นเกม Far Cry นะครับ Far Cry อะไรนะ Far Cry 5ครับปรับ High ที่ Full HD Frame Rate ตอนนี้ที่ทำได้เนี่ย 70-80 เฟรมโดยประมาณนะครับผมอ่ะฝากเซตนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับจากร้าน BossPC